หนังสืออปทานสองนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกเป็นเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอรหันต์แต่ละองค์ในยุคพุทธกาลนะครับ เรียบเรียงโดยหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยความหนาสามร้อยเก้าสิบสองหน้าราคาสามร้อยห้าสิบบาท หนังสือสภาพดีนะครับ เล่มใหญ่ปกอ่อนนะครับ ข้างหน้าเป็นพระเจดีย์บูพยาเมืองพุกามนะครับ ข้างหลังเป็นเจดีย์เซตานาจีนะครับผมเมืองพุกามเหมือนกันนะครับ สร้างในสมัยพระเจ้าติโลมินโลนะครับ อันนี้คือปกข้างในนะครับ เจดีย์มังคลานะครับ หรือว่ามังคลเซตีเมืองพุกามนะครับ สร้างโดยพระเจ้านรบดี นรสีหบดีนะครับผม อันนี้เป็น สารบัญนะครับ จะพูดถึงการอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมอานิสงส์การ บูชาพระพุทธเจ้าการทำความดีหรือว่าอานิสงส์แบบ การสร้างพระเจดีย์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจะจะเยอะมากนะครับ จะเป็นเรื่องอานิสงส์การ สร้างบารมีของพระอรหันต์ยุคพุทธกาลนะครับผมในใน ยุคที่ว่ามาตรัสรู้ในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้นะครับ พระสักยมุนีนะครับ การสร้างเรือนโพการพรวนน้ำพรวนดินต้นโพก็มีนะครับ ถวายพระใบตาลนะครับผมถวายยาคานะครับ ถวายรองเท้า การบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ การถวายดอกไม้ ก็จะมีของฝากท้ายเล่มนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้มาจากพระไตรปิฎกนะครับผม อันนี้คือที่มานะครับผมเป็นพระสุตตันตปิฎกสุขต กุทกานิกายอปทานนะครับผมเป็นส่วน ส่วนของอปทานในวิหารจุฬามณีนะครับผมสร้างโดยพระเจ้านรปฏิสินทูนะครับผมเมืองพุกาม อันนี้เป็นพระเจดีย์เมืองพุกามเหมือนกันนะครับ เป็นเจดีย์รุ่นเก่านะครับ การบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกบัวนะครับผม ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระนะครับ พระอรหันต์องค์นี้ได้ถวายดอกบัวนะครับผม รู้สึกว่าเล่มนี้จะไม่พ่วงอรรถกถาให้นะครับผม จะเอามาเฉพาะส่วนของพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเจดีย์เมืองพุกามนะครับผม สร้างโดยพระเจ้าจันสิตานะครับ อันนี้ก็ด้วยนะครับ เป็นพระเจดีย์เมืองพุกามนะครับ อปทานนี้เป็นทั้งบำเพ็ญบารมีของพระอรหันต์ทั้งพระเถระแล้วก็พระเถรีนะครับผม คือพระ ภิกษุและภิกษุณีด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นอธิบายศัพท์นะครับผม ศัพท์ที่มีมาในพระไตรปิฎกนะครับ ที่มีมาในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ จริยธรรมของพระโพธิสัตว์สิบประการนะครับ อันนี้เป็นส่วนของท้ายเล่มของฝากท้ายเล่มนะครับ ไม่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อ ของ ผู้ร่วมจัดพิมพ์นะครับผม ข้างในปกหลังจะเป็นพระพุทธรูปในวิหารนากายนนะครับผม ที่จริงก็ไม่ใช่วิหารนะครับ เป็นเจติยวิหาร เป็น เจดีย์ทรงปราสาทเขาเขาสร้างให้เป็นทำนองเป็นเจดีย์ แต่ว่าสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ